เกมเหี้ยอะไรเนี่ย Eating Simulator Physics Food คือเราก็ห่างหายจากเกมมือถือกันไปนานแล้วนะฮะ แล้วพอกดเข้ามาทีไรเนี่ยก็ทำผมใจปิ้วตลอดเลย คือจริงๆคอนเทนต์ของคลิปนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากคลิปมันก่อนหรอกฮะ ก็คือเรามาหาเกมแปลกๆเล่นกันนั่นแหละ ซึ่งในคราวนี้เนี่ย เรามาดูกันซิว่าเกมแปลกเนี่ย ในมือถือมันจะมีเยอะไหม คือผมว่าเขาทำมาขายเด็กนะ แต่บางอันมันก็ดูไม่เหมือนจะเป็นเด็กเล่นเท่าไหร่เลย มันก็ว่าจะทำให้พวกกูเล่น แต่พวกกูคงจะไม่เล่นเกมอะไรแนวนี้กันอยู่แล้วอะ คือคิดภาพออกไหม อ่ะ อันเมื่อกี้เนี่ยอันนึงแหละ ไอ้ Food Simulator สักอย่างหนึ่ง Eating Simulator Physics Food เนี่ย มึงมาเลยคนแรกเลย Hide and Seek Monster Hunt <laughs> ลูโปกอะไรวะเนี่ย มันโอ้โห ไม่รวมจากอันอื่นด้วยเหรอ Monster Makeover ไอ้เหี้ย แต่งหน้า โอ้โห พระเจ้าช่วย ช่างหัว Fall Guys มาเลยฮะ เพราะว่าตอนนี้เรามี Stumble Guys โอ้โห เราคนเล่น100 ล้าน เย็ดเป็ด นี่สินะคู่แข่ง Fall Guys อีกแล้วอะอะไรวะเนี่ย Hide and Seek Roblox ไม่ใช่ Roblox เลยเป็น Roblox vs Poop What the heck ไม่อยากจะเล่น <laughs> Cat ASMR Salon Makeover โอ้โหแล้วแต่ละอัน โคตรสยองเลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ย เอานะฮะ ตอนนี้ได้มาอีกเกมหนึ่งแล้ว อะไรอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย เออ มึงมาอีกตัวเลย <laughs> มึงมาอีกตัวเลย เดี๋ยวหาสักเกมสองเกมแล้วกันฮะ จะบอกว่าแปลกไหม มันก็คงจะไม่แปลกนะฮะนี่เมื่อทุกอย่าง ถ้าทุกอย่างแม่งแปลกมันก็ไม่มีอะไรแปลกหรอกฮะ เอาจริงไหมเออ ถ้าทุกอย่างแม่งแปลกทุกอย่างมันก็เหมือนกันอ่ะ การที่จะพูดว่าอะไรแปลกได้คือมึงจะต้องแบบแตกต่างจากคนอื่นอ่ะ แต่ในเมื่อตอนนี้แม่งมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ มันจะเรียกว่าแปลกมันก็ไม่เหมือนไม่ใช่ปะเอออ๋อมึงมาเลยดีกว่าไอสองซีรีส์เกม Hide and Seek เนี่ยกูอยากจะรู้มากเลย มึงมาเลยอีกเกมนึงอยู่ไหนวะ <laughs> มึงมาเลยดีกว่า เดี๋ยวกูจะได้รู้กันไปเลยว่าเกมเป็นแนวไหน มาฮะวันนี้เรามีทั้งหมด 5 เกมด้วยกันที่จะมาเข้าชิง แข่งขันสุดยอดเกมแปลกใน part นี้นะฮะ เกมมือถือของเรา เรามาดูเกมแรกกันเลยดีกว่า เกมที่มียอดเล่นเยอะที่สุด เสียงเล่นมึงนี่แบบ เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ย มีฟิสิกส์ food เข้ามาด้วย ฮะ อ๋อ ก็คือแค่นี้เลยเหรอ งำ <laughs> What กูถามจริง เราไม่ยังแหลกเลยสัตว์อ่ะผมยกไปทั้งถาดเลยใช่ไหมแล้วก็คว่ำให้แม่งแดกเอามึงแดกไปทั้งถาดเลยเอา โอ้ยไม่นะไม่นะเพื่อน เชี่ยเลยวะเนี่ยผักแม่งเป็นเส้นๆเลยเหี้ยอย่างกับ อย่างกับพยาธิ อ๋อ มึงติดคออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดคอ ค่อยๆยก ค่อยๆยกแล้วก็ดั้มแม่งไปเลยเนี่ยอ่ะ <laughs> อิ่มอร่อยแม่งเอ้ยปลา อุ้ยโอ้โห เชี่ย แม่งเอ้ยท่อต่อตรงเลยเหรอกินปุ๊บมึงขี้ออกเลยเหรอ What the fuck อ่ะ เอ้าเร็วคอมพีท ยังให้กินได้หมดเลยหมา โอ้โห อะไร มันกินกระดูกไม่ได้นี่หว่าหมาใครมึงคิดว่าหมามันกินกระดูกได้วะกูอยากจะรู้จริงๆนะ เข้าไป เฮ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งไปเพื่อน เฮ้ยไปแป๊บนึงแป๊บนึง เอาไอ้เหี้ยจานมันติดปากโอ้โห ค่อยค่อย ค่อยค่อย คำโตโตไปแล้ว ให้กินทีละอันที่ง่ายๆก็จบแล้วเนี่ย โอ้โหเกมแม่งไร้แก่นสารมากอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอเคมึงกินผ่านทางจมูก โอ้ นี่ไง <laughs> โอเคกินตามปากนะเพื่อน เชี่ยโอเคมียกเล่นใหม่ไม่จะขึ้นจมูกมาแล้วเนี่ยกูพอเถอะเกมนี้โอเคฮะแม่งเอ้ยแปลกจริง มา Hide and Seek เปิดมาเป็นหน้า Roblox อะไรวะในคลิปนี้ กูหมดเกมจะเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ Username เกมหมา เกมหมาเกมหมา คือเขาก็ทำมาได้เนาะ เกมหมากูเป็นตัวเหี้ยอะไรไปแล้ววะเนี่ย โอเค ผมก็ทำอะไร Let's do it เฮ้ย อ๋อ ไอ้เกมเพลงไอ้อีกแล้วเหรอ ไอ้หนีผี <laughs> ทำไมวะเอ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย อ๋อมัน hide and seek เนาะ เฮ้ยนี่มันไซตามะเฮ้ยนี่มันตุงตุงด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 ุงอีเหี้ยตุงดุง มึงไม่สงสัยกูจริงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มันไม่ได้ตีกูไม่ใช่แล้วเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยมันคือคนเล่นหรือเปล่าวะนั่นน่ะ Noob hello guy let's do it noob hello let's do it noob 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 <laughs> บอทไอ้เหี้ยยังไงก็บอทเฮ้ยอ๋อเราเป็นคนหาเหี้ยเฮ้ย Among Us Among Us โดเรมอน ฮะอะไรอ่ะเดี๋ยว อ๋อนี่มันยังสอนกูอยู่เหรอ เฮ้ยไม่แฟร์ดิงั้นน่ะ คุณคนซ่อนกูโกรธเลยนะ ตีไหมเฮ้ยได้โอ้โหต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเพื่อนเอ้ยกูล่ำหัวแม่ง <laughs> แล้วเกมนี้ไม่มีเลือดด้วยนะปกติคนหามันต้องมีเลือดไม่ใช่เหรอมาเกมที่เหมือนกันกับเมื่อกี้นี้กูว่าควรสร้างกันด้วยแหละไอ้เชี่ยสร้างเกมอะ ว้าว Roblox อีกแล้ว Finding Player Tomcat ฮะ อ๋อดูกลายเป็นคนหาแล้วเหรอไม่ใช่ดิเป็นคนซ่อน โอ้ what กระดาษทิชชู่อยู่ตรงนี้มันควรจะแปลกนิดนึงนะเพื่อนกูว่าไม่ดีกว่า โอ้โหมีการสอนด้วยเป็นไงสำหรับโอ้โห มีการสอนด้วยเอาแล้วกูมาอะไรแล้ววะเนี่ยเฮ้ย แป๊บนึง โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่เอ้ยหลอกกูได้ด้วยไอ้เหี้ย แม่งหลอกกูได้ด้วย กูเกือบแล้วเมื่อกี้นี้มึงเกือบแล้วมึงเกือบแล้ว อะไรกันนักหนาวะเนี่ย เฮ้ย ไม่นะ ทอมแคทโดนตัวเจอไม่นะโดนโอ้โห ไม่นะ มันเจอแบบโป๊ชัดเลยอย่างเงี้ย อ้าว ฮะ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันโฆษณานี่หว่าคนนึกโอ้โห ไม่เอ้ย เอาทุกช็อตไอสัตว์ มีทุก part ไอ้เหี้ยเกี่ยวกับโฆษณาเนี่ยบ่นทุก part มีทุก part แล้ววงการเกมมือถือมันจะขับเคลื่อนได้ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย เกมอินดี้ก็มีหัวใจนะเว้ยเหี้ยนี่เป็น hunter แล้วเย้ ไม่เอ้ย อุ้ย first person ซะด้วย แม่ง แล้วเค้กเนี่ยมึงแปลกสุดเลยมึงมาก่อนเลยไอ้เค้กเนี่ย เออง และไอ้นี่มึงมาเลยเสื้อผ้า ไม่ใช่เหรอเฮ้ยกล่องโดนัท อยู่ทำไม ฮ่าฮ่าดีด็อกเดย์ดี โอ้โห เย้ชนะแล้วไปเลยมึงอะอีกตัว โอเค เกม อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็เห็นเยอะนะแนวเนี้ย แนวไอ้มันเดินแล้วมันตัวละครไม่จะแปลกขึ้นเรื่อยๆเนี่ย อันนี้สะสม โอ้โหตูดใหญ่ เห็นไหมเอ้ยโอ้โห กี่ซีซีวะเนี่ยเอาชิบหายแล้วกูชน เฮียไม่เอาบรอกโคลี่ดิเอาบรอกโคลี่เอาตัวตูดใหญ่ดิเฮ้ยนั่นมันเพื่อนฝูง นี่เลยคูณ7คนอ๋อ ไอ้เหี้ยมันเหมือนอนิเมะนั่นเลยวะเอาตูดมาชนกันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันสายตูดเชี่ยเอ้ยทำไมมันยั่วขนาดนี้วะเนี่ยนี่มันเกมเด็กเล่นไม่ใช่เหรอ โคตรจะยั่วเลยนี่ผมเป็นคนรักสุขภาพดีกว่าฮะ ไม่เอาหรอกบอกไอ้นี่อะไรอ่ะนี่ เราเรียกเหมือนในโฆษณาโฆษณามันจะแบบ ไอ้นี่มันจะไปคนละทางกับเกมที่มันอยากจะให้ทำเว้ยแล้วเราก็จะแบบกากๆนุบๆหุ่นสวยๆอย่างนี้ไม่ชอบเหรอวะ เอ้า โอ้ โหดูดิ มันเกมเด็กเล่นตรงไหนวะเนี่ยแม่งสายเอาสายเอา มาผมจะได้จริงจังแล้ว ผมจะไม่เป็นเหมือนโฆษณาในนั้นหรอกฮะ มันจะไอ้นี่เกินไปเฮ้ยโอ้โหเชี่ยมีชนกำแพงด้วย อะไรวะเนี่ย battle เฮ้ย โห perfect โอ้โหอย่างใหญ่ what the fuck บู เชี่ยอะไรเนี่ย เกม <laughs> กูชน วิกหลุดเลยโอ้โหเรื่องมาชายตัวโชว์ด้วยนี่มันเกมของชายชาตรีชัดเลยอ่ะ มันไม่ใช่เกมเด็กเล่นในสักนิด เนื้อหาแม่งโคตรไม่ใช่ กูเป็นพ่อเด็กกูคงใจสลายกูเห็นลูกเล่นเกมเนี้ยแบบนั่งเล่นแบบสนุกสนานเฮ้ยมาแล้วชน คูณ7ไปดีครับแม่งเอ้ยชนกำแพงไปไอ้เหี้ย ไม่ชนกำแพงวะ เอาละฮะ
Oh my God!
ใกล้ถึงความจริงแล้วนี่กูจะเล่นต่อได้เขาว่าอย่างนั้นเลยเนี่ยไอ้เชี่ยมันได้ผลว่ะตรงนี้ผมอยากจะรู้ว่า เบื้องหลังเงาดำนั่นมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีพื้นกำแพงขึ้นด้วยโอ้ยเฮ้ย ดีอะไรเมื่อกี้นี้ ถึง โอ้อีเชี่ยเอ้ย ไม่ โคตรจะแซดเลยว่ะเฮ้ย เต็มไหมไม่เต็มโอ้โห โอ้คูณ6ด้วยโอ้ โอ้ โอ้ เอ้ย แช่บอ๋อมันเป็น skin โอ้โห รับเลย <laughs> รับเลยเย็ดแค่ skin สุดเซ็กซี่แม่งเอ้ย โอ้ต้องขอลองซะหน่อยละ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย โอ้โห เจ้าช่วย มันใหญ่ซะขนาดนี้ โอ้โหเหี้ยน่ากลัวชิบหาย เฮ้ยไอ dance battle นี่ว่า มึงเจอกูมึงเจอกูตุดแฟตเลยมึงตุดแฟตเลยเจนนี่ เจนนี่เหรออีเจนนี่มึงโดนวิก <laughs> ไม่มีกลุดเหรอ skin ต่อไปเป็นอะไรผมขอดู skin ต่อไปนะครับถ้า skin ต่อไปไม่สวยผมพอแล้วนะ เออถ้าไม่สวยเนี่ยผมพอละ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยโอ้โหไม่ได้ skin เลย ไม่มี skin เลยอ่ะ อุ้ยมันมียิ้มซะด้วยนะ อะไรวะเนี่ย ที่ธรรมดาธรรมดาซะที่ไหนอะว่าเกมเพี้ยเนี่ยดูดิ อ๋อให้คนมาเข้ายิมเหรอ เหมือนเป็นเจ๊อะ โอ้โห โอ้โห มาเล่นหนึ่งเกมเหมือนได้เล่น100 เกมฮะเกมมือถือ บอกเลย คุ้มมากเลยฮะใครที่แบบ รู้สึกว่าเล่นเกมหนึ่งแล้วมันแบบไม่คุ้มอ่ะรู้สึกว่าแบบเสียเวลาเนี่ยคุณไม่เล่นเกมมือถือฮะคุณเล่นแค่เกมเดียวคุณอาจจะเล่นเป็น100 เกมเลยก็ได้นะ เออ เฮ้ยโอ้โห เชี่ยเอ้ยเอ้ยมึงมาตอนนี้วะเนี่ย มาทำไมตอนนี้วะเหี้ยมายั่วไม่หยุดเลยอ่ะเกมเนี้ย มันได้ผลจริงนะเว้ย มันยั่วผมไม่หยุดเลยอ่ะใครจะอดใจไหววะ เชี่ยเอ้ย ผมไม่ได้ไปเกมต่อไปแล้วในเกมสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่งั้นขีดคีไม่จบนะเว้ย กูอยู่แต่เกมเนี้ยกูทนไม่เลย ถ้ามันมี skin สวยๆมาอีกผมก็จะอยู่ต่อเดี๋ยววะ ใครมันจะอดใจได้วะเนี่ย <laughs> สายตูดเลยไอ้สัตว์โอ้โหคุณโหดอยู่แล้ว โอ้ แต่ไปไกลว่ะรอบเนี้ย เฮ้ย ของขวัญลืมรับเฮียเฮ้ยขอ skin ขอ skin ขอ skin โอ้โห เนี่ยมันจะได้ skin เนี้ยกูดู <laughs> กูดูแล้วกูต้องดูแล้ว เชยเกมโอ้โหเกลือชิบหาย โอเค โอ้โหกว่าจะได้ นี่ถ้าผม ดูดิ เชย มันจั่วเกิน อี เกมอะไรวะเนี่ย ไม่มีทางที่เด็กจะเล่นแน่นอนโอ้โห skin นี้มาเลยมาเลย ขอดูหน่อยดิ ไอ้เหี้ย นิ่งนิ่งนิ่งไว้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  นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ไม่เอาไม่ออกกำลังกายดิ ออกกำลังกายมันก็ไม่นี่ดิวะ เฮ้ยคุณจะมาแข่งแล้วเหรอเฮียโอเคโอเคโอเค เอ้ยเต็มเว้ยเต็มเว้ย <laughs> เออทนมัน ตูดแฟบไปเลยมึง คารอ แครอเหรอแครอมึงโดน มึงโดนนี่ <laughs> โอ้ ไอ้นี่เป็นคนแบบ สไตล์นี้จริงๆอ่ะคือแบบเกมนี้แม่งได้จริงเว้ยมันยั่วมากเลย พูดเล่นผมพูดเล่นซะที่ไหนผมพูดจริงนะเนี่ยขออีกตัวได้กันขออีกตัวได้กันขออีกตัวได้กัน ขออีกตัวขออีกตัวนะขอร้อง มันไม่ได้จริงอ่ะถ้าอีกตัวนี้ไม่ได้ผมไม่นี่แล้วเว้ย เดี๋ยวผมขอดูตัวต่อไปด้วย <laughs> ผมขอได้ตัวนี้แล้วผมขอดูตัวต่อไปด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเกม เฮ้ยขึ้นโดนโอ้ยมีแบบเกมพีใหม่ด้วยนี่มันเกมนี้โคตรเลยไม่ใช่เรื่องไงวะเนี่ยโอนไปมึงถ้าเป็น skin แนวเนี้ยผมผ่านเลยเว้ยถ้าเป็น skin เมื่อกี้ผมผ่านเลย เฮ้ยไกลแล้วโอ้โห ดูมันดิ ดูมันดิเกมที่แย่มากเลย โยคะอยู่ทีวีดิวะ โยคะมันก็หุ่นดีดิ เฮ้ย เกือบตกใจ เฮ้ย ผมสามารถหยุดเดินได้ด้วยอ่ะ เชี่ย เจ๋ง อะไรคือเจ๋งวะ แปลได้โคตรกากเลย โอเค นี่ถ้ามัน เอาเชี่ยเอ้ยเผื่อกด ถ้าได้ skin แบบนี้เอ้ามันก็เพื่อก็ถึงถ้าเนี่ยถ้าได้ skin แบบนี้คือผมพอเลยเว้ยผมไปเลยอ่ะผมแบบไม่เอาเอ้ย โห มันโอ้โห เดี๋ยวนะมันเกมนี้ผมเคยเล่นปะเนี่ย เชี่ยไม่รู้ละโหลดมาก่อนละ เฉยเกม เฮ้ยโยกไม่หยุดเลยอะเอานี่เดี๋ยวดิ โดนไม่หยุดโดนไม่หยุด เย้ย หลอกกู ปวด แย่ดีปะเนี่ยมึงหลอกผู้หลอกนี่เชี่ยมหลอกผู้บริโภคอ่ะ ผมเคยเล่นแล้วอ่ะมันกูเคยเล่นแล้วเลยฮะเชี่ยได้แล้วโอ้โห ก็ซับเลย รับดิ เหี้ย ขอรู้ตัวต่อไปเลยขอรู้ตัวต่อไปเลย ด่วนเลยด่วนเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนี่มันเกมที่มาสนับสนุนให้คนแม่งแดกอ้วนนี่หว่าคือแดกในชีวิตจริงมึงไม่ได้อย่างนี้หรอกไอสัตว์ ถึงมึงได้อย่างนี้มันก็น่ากลัวอยู่ดีอ่ะ ใครมันอยากได้วะเนี่ย โอ้ยไอเชี่ยเอ้ยโคตรเบาเลย โอ้ยมันก็เบาเหมือนกันมันก็เบาเหมือนกัน โดนแฟนวิกหลุด เกลียดการที่แม่งวิกหลุดใช่ไหม โอ้ยเชี่ยเอ้ย เมื่อกี้เห็นแวบๆไม่ได้เลยอะ โอเคผมว่าผมควรจะได้พอจริงนั่นแหละฮะ ไม่งั้นนี่สักพักหนึ่ง มันสักพักคงจะได้เหนื่อยมืออะช่วยเหนื่อยมืออะ โอ้โห พอเลยพอเลยพอเลยเกมนี้พอเลยพอเลย ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห เชี่ยหมดเลยอะหมดอารมณ์เลยอะ มาเกมสุดท้ายก่อนไม่ใช่ดิเกมรองสุดท้ายเมื่อกี้กูได้คอปเปอร์ไลท์แต่คอปเปอร์ไลท์เหมือนเคยเล่นแล้วอะงั้นเอาวันนี้เป็น เกมสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวคอปเปอร์ไลท์เดี๋ยวไปรอสักพักหนึ่งอะ ถ้ามันเจอเหมือนในโฆษณาเนี่ยก็จะคงไปต่อไอ้เชี่ยเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย จริงๆกูควรเลยเกมเมื่อกี้เป็นเกมสุดท้ายมากกว่านะ แต่เกมนี้มาเห็นแล้วมันสยองอะมึงเรามาคอนเทนต์เกมแปลกไม่ใช่แต่ว่าคลิปเนี้ยแต่เป็นคอนเทนต์ขี้โอ้โห มันกลายเป็นคอนเทนต์ขี้เงี่ยนไปแล้วเนี่ย เชี่ย กูกลัว เอาจริงนะถ้ามึงเจอขนาดนี้มึงสะเดาะเคราะห์ให้มันเถอะเพื่อน จริงนะ โอ้ อะไรอ่ะโอ้ยอบเลยเหรอ ไม่ใช่เหรอมันฆ่าเชื้อนี่นา โอ้ถ้ามึงเจออย่างนี้นะมึงสะเดาะเคราะห์มันเถอะกูว่าไม่สงสารน่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย กูเล่นได้มาแค่แป๊บเดียวมึงจะให้กูบ่นเหรอ ฮะ เดี๋ยวดิ กูยังเล่นไม่ถึงไหนเลยเนี่ยกูบ่นหนึ่งดาวเอง อะไรวะ เอ้าแค่นี้เองเหรอ แม เฮ้ยอย่าเกาดิ โอ้โหแม่งตาปูดเลยมึงไปเกาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอาขี้ตามา โอ้โหกูขอตัวเดียวเลยพออะไรเงี้ย กูขอตัวนี้ตัวเดียวแล้วกูขอดูสภาพตัวที่สองก่อนที่มันเป็นยังไง กูเห็นแล้วกู เพลีย เฮ้ยอะไรเนี่ย สัตว์ โอ้ โห เอ้ย เส้นเล็ก <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก โอ้ไม่ใช่ มันก็มันจะยาวกว่านี้ อ๋อมาเรื่อยๆเลยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมาเรื่อยๆเลย อ๋อ เอาจริงนะ โอ้โห มึงสะเดาะเคราะห์มันเถอะเพื่อน กูสงสารแทนเลยอ่ะมึงจะมาอีกไหมเนี่ยเออหมดเถอะ เย้
This game is not as easy as you think, ha ha ha.
มันเป็นเกมเด็กเล่นหรือเปล่าวะเนี่ย มันยากมันมายั่วกูไม่หยุดเลย ต่อไปฮะ หยอดตา ของจริงไม่ยืนนิ่งขนาดนี้หรอกของจริงอ่ะ โอ้โหหยอดปุ๊บตาใส่วิ้ง พระเจ้า อายครีมว่ะ เออไป หลับตาไปหนึ่งทีโอ้โหยเหมือนใหม่ ไอ้ตรงจมูกนี่มือใช้เชี่ยอะไรในการอ๋อ <laughs> มันได้กูผมเป็นวันนี้ผมซื้อโฆษณาแล้วถ้าผมข้ามไปเลยแหละมันก็จะกลายเป็นไอ้บอร์ดไปเลยใช่ไหม ไม่ได้ขนาดกูข้ามมาเนี่ยนี่มันกำลังโชว์ผมว่าผมเป็นคนเชี่ยหรือเปล่าวะคือถึงมึงไม่ข้ามหรือมึงข้ามมึงก็จะได้ดูโฆษณาอยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่ข้ามเนี่ยมึงก็จะได้ตาใหม่ให้น้องเหมียวด้วย นี่มันกำลังด่าว่าผมเป็นคนเหี้ยอยู่หรือเปล่าเนี่ยตัดไปเพื่อนยานี่จะช่วยรักษาจมูกนายให้กลับเป็นเหมือนเดิมได้ภายในเสี้ยววินะ เฮ้ยอะไรอ๋อรูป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  ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บแต่กระดูกโผล่นะไอ้เหี้ยอันนี้คือกระดูกโผล่เลยปะเนี่ย เย้เค ไปพร้อมกลับบ้านแล้วเชี่ยไอ้หนูกลายเป็นไอ้บอดไปแล้วอะโอ้ยเฮบ โคตรเกลียดเลยผมโคตรเกลียดเลยนี่เป็นสัตว์อีกตัวนึงที่ผมเกลียดที่สุดแล้วในโลกใบเนี้ยไม่รู้ว่ามีทำไมนะไม่มีประโยชน์เลยอะไอ้ตัวเนี้ยหูข้างนี้ไปโดนอะไรมาเนี่ย ทำไมมันถึงได้ทุเรศขนาดนั้นวะนั่นอะไม่ได้จะด่านะ แต่เป็นทุเรศจริง ไม่เอาเว้ย นี่แหละเฟี้ยวแล้วเพื่อนโคตรหล่อเลยอะ อาบน้ำใช่ไหมเฮีย เป่าเสร็จปุ๊บแม่ง ขนฟูนุ่มน่ารักมาก <laughs> น่ารักจังเลยโอ้โห ไปต่อเลยครับผม ยันมา ไอบอดหูเดียว เย้ ขอดูตัวต่อไปหน่อย เฮียเป็นปากแหว่งเพดานโหว่ด้วยเหรอ ขอร้องแหละ มึงช่วยฆ่ามันเถอะ แต่นี่ตัวนี้เทียบกับตัวแรกนี่ยังดูดีกว่าอยู่นะ โอเคฮะมาเกมนี้เกมสุดท้าย ผมจำได้ว่าผมเคยเล่นแล้วเว้ยผมเลือกเป็น ผู้หญิงมันจะเป็นยังไงวะ คือเราต้องไปยั่วชาวบ้านอย่างนี้เหรอ เนี่ยผมเคยเล่นแล้ว โอ้เคยเล่นแล้วว่ะเกมเนี้ยโอเค งั้นจบไปแค่นี้แล้วกันนะฮะ ถ้าใครอยากจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นบนขวามือเนาะขวามือบนขวามือบนไปดูได้ แล้วกลับเข้าไปในเกมนี้กัน <laughs> ก็โอเคสำหรับวันนี้กับ 5 เกมแปลก บวก 1 ในโทรศัพท์ มันก็ไม่แปลกหรอกมันก็เป็นคอนเทนต์เหมือนกันนั่นแหละฮะ เอาเป็นว่ามาเล่นเกมมือถือด้วยกันเนาะใน part นี้ ซึ่ง ในทั้งหมดที่มันมีมาเนี่ยผมให้เกมเชี่ยนี่แปลกสุดเลย มันก็ไม่แปลกแต่ไม่น่ากลัวไม่สยองอ่ะ รอลงมาก็นี่ฮะ แค่นั้นแหละ ก็สำหรับวันนี้กับเกมมือถือขอตัวลาไปก่อนด้วยกันสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูเนี่ยก็ชื่อตามในนี้เลยฮะ ถ้าใครอยากจะดูก็ ถ้าใครอยากจะเล่นดิก็กดตามไปได้ ผมแนะนำเกมนี้มากเลยฮะ ถ้าใครที่เป็นสายนี้อยู่แล้วเนี่ย very good สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้า skin แม่งสวยขึ้นไปเรื่อยเนี่ยกูคงจะไม่หยุดเล่นนะไอ้เหี้ยคลิปเนี้ย เสียดายว่ะ เฮ้ย โคตรโรคจิตเลยเหี้ย
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.